สวัสดีครับในขณะที่แอดมินทำคลิปยังไม่รู้ผลว่าใครได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐแต่ว่าคนที่ติดตามมาจะรู้แอดมินได้วิเคราะห์ไปแล้วว่ากัมมาลาแฮร์ริสพลาดที่ไปออกตัวอยู่ข้างปาเลสไตน์จากที่เคยมีความนิยมนำโดนัลด์ทรัมป์คะแนนนิยมของแฮร์ริสกลับตกต่ำลงไปตอนนี้รู้สึกว่าโดนัลด์ทรัมป์จะคะแนนนำหลายคนไม่เข้าใจการเมืองของสหรัฐส่วนคนที่เข้าใจก็ไม่ได้แปลกใจอะไรว่าทำไมเป็นแบบนี้หลายประเทศรอรับผลกระทบหากว่าโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งสำหรับคนที่ติดตามข่าวมามันก็จะได้อย่างเสียอย่างโดนัลด์ทรัมป์จะสนับสนุนอิสราเอลมากขึ้นแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่สนับสนุนยูเครนต้องการให้เจรจาเท่านั้นและโดนัลด์ทรัมป์ค่อนข้างตำหนิซีเลนสกี้ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของยูเครนแอดมินเล่าให้ฟังไปแล้วก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ นอกจากยูเครนจะหวั่นไหวหากว่าโดนัลด์ทรัมป์ชนะอิหร่านก็หวั่นไหวเหมือนกันเพราะว่าทรัมป์ขู่ไว้แล้วจะลบอิหร่านออกจากสารบบเพราะว่าอิหร่านแค้นทรัมป์มากที่สั่งจัดการนายพลสุไลมานีซึ่งทำให้อิหร่านต้องเชิญธงแดงขึ้นเสามาแล้วตอนนั้นมีนักวิเคราะห์ลุ่มแม่น้ำป่าสักนับถอยหลังสงครามโลกด้วยแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นต้องอธิบายว่าตอนนั้นนายพลสุไลมานีถูกจัดการในอิรักเพราะว่าเข้ามาสั่งการกองกำลังโจมตีฐานของสหรัฐหลายครั้งสหรัฐเลยสั่งจัดการโดยโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีอยู่ในตอนนั้นในอิรักมีชาวชีอะห์อยู่อิหร่านก็เข้ามาสนับสนุนตั้งกองกำลังเหมือนในเยเมนเพื่อล้มรัฐบาลที่เป็นซุนีแต่ว่าสหรัฐก็คงกำลังในอิรักไว้ก็เพื่อรักษาสถานการณ์และดูแลความเรียบร้อยให้กับรัฐบาลอิรักถ้าไม่มีสหรัฐกลุ่มชีอะห์ที่อิหร่านสนับสนุนยึดอิรักไปแล้วเหมือนกับฮูตียึดเยเมนทำให้อิหร่านไม่พอใจสหรัฐพยายามโจมตีฐานทัพของสหรัฐในอิรักมีการตอบโต้จากสหรัฐก็เป็นเรื่องอธิบายเพิ่มเติมนะครับในอิรักมีคนอยู่2กลุ่มประชาชนส่วนมากเป็นนิกายชีอะห์แต่ว่าผู้ปกครองเป็นนิกายซุนีซึ่งเป็นส่วนน้อยถ้าไม่มีสหรัฐช่วยก็เรียบร้อยพวกที่เป็นชีอะห์ก็พยายามเข้ามาเป็นสสเข้ามาเป็นรัฐมนตรีของอิรักเพื่อออกกฎหมายขับสหรัฐออกจากอิรักเพื่ออิหร่านจะเข้ามาควบคุมอิรักได้ก็พยายามกล่าวหาว่าสหรัฐไปเอาน้ำมันของอิรักบ้างต่างๆนานาที่จริงอยากไล่สหรัฐออกไปแล้วก็ยึดอิรักเหมือนกับยึดเยเมน ถ้าอิหร่านสนับสนุนตัวแทนยึดอิรักได้ก็จะเข้าใกล้อิสราเอลมากขึ้นมาตั้งฐานขีปนาวุธในอิรักได้แต่ว่าคนที่ร้อนมากกว่าอิสราเอลคือซาอุกับจอร์แดนรวมถึงคูเวตจะถูกชีอะห์ล้อมไว้ไม่ไว้วางใจเป้าหมายของอิหร่านต่อไปคือจอร์แดนซึ่งอยู่ติดกันกับอิสราเอลจอร์แดนเป็นนิกายซุนีอธิบายง่ายๆชีอะห์ของอิหร่านเป็นเหมือนคอมมิวนิสต์ต่อต้านระบอบกษัตริย์ถ้าชีอะห์มีอำนาจกษัตริย์อาหรับโดนล้มหมดก็เลยทำให้จอร์แดนคูเวตซาอุบาฮาเรนกาตาร์ UAE โอมานต่อต้านอิหร่านมีความเชื่อไม่เหมือนกันจอร์แดนก็ให้สหรัฐไปตั้งฐานทัพในประเทศเข้าไปช่วยหน่อยเพราะว่าตอนนี้นักรบในซีเรียก็พยายามเข้ามาจอร์แดนสรุปอิหร่านเป็นภัยต่อภูมิภาคหวังยึดหมดโดยอ้างเรื่องอิสราเอลก็ต้องสร้างผู้ร้ายขึ้นมาก่อนจริงๆอิหร่านไม่เกี่ยวกับอิสราเอลไม่ได้บาดหมางกันแบบตรงๆแต่ว่าคัมภีร์เขียนไว้นิดเดียวว่ายิวไว้ใจไม่ได้แค่นั้นจุดประสงค์ของอิหร่านคือครอบครองตะวันออกกลาง จริงๆการจัดการกับอิหร่านไม่ได้ยากแต่ว่าสหรัฐต้องการคานอำนาจในตะวันออกกลางเพราะถ้าไม่มีอิหร่านซาอุกับพรรคพวกจะกำหนดราคาพลังงานได้ตามใจมีการพยายามตั้งโอเปกกำหนดการผลิตน้ำมันเพื่อให้ราคามันสูงขึ้นก็ให้อิหร่านมาดามปล่อยให้อิหร่านโตบ้างพวกซาอุก็ต้องหาที่พึ่งจากสหรัฐและก็ตะวันตกทางการเมืองแล้วเหลี่ยมทุกคนเล่นตามเกมที่โอเปกทำตามใจไม่ได้เพราะว่าสหรัฐเข้ามามีอิทธิพลห้ามงอแงให้ผลิตน้ำมันให้เพียงพอกับความต้องการของโลกเพื่อไม่ให้ราคาพลังงานมันสูงเกินไปซาอุก็พยายามลดการผลิตก็ต่อรองกันไปทางการเมืองมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับซาอุปราบฮูตีแรงไปสหรัฐระงับการขายยุทโธปกรณ์ให้ซาอุลดการผลิตน้ำมันสหรัฐเอาระบบแพทริออตออกจากซาอุฮูตีก็ส่งโดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของซาอุได้ซาอุป้องกันไม่ได้นะครับต้องกลับมาผลิตน้ำมันเพิ่มมาคุยกับสหรัฐนี่คือการคานอำนาจคนคุมเกมก็จะรู้ว่าจะควบคุมยังไงจริงๆการปกครองแบบสองขั้วมีมาตั้งแต่ยุคสามก๊กแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่นี่คือเหตุผลนะครับที่จะเป็นต้องมีอิหร่านอยู่บนโลกใบนี้อิหร่านก็เล่นไปแต่ยังอยู่ในลิมิตที่ยังพอควบคุมได้ แต่ถ้ามีแต่ซาอุมันก็ง่ายในการควบคุมมันซับซ้อนมากขึ้นเมื่อมีอิสราเอลขึ้นมาสหรัฐต้องดูแลอิสราเอลด้วยควบคุมซาอุด้วยดูอิหร่านด้วยและต้องดูไม่ให้ซุนีกับชีอะห์รวมกันได้มันซับซ้อนหลายชั้นพอเกิดเรื่องฮามาสโจมตีอิสราเอลมันก็เกินเบอร์ไปการบริหารสถานการณ์นี้ยากแล้วเพราะว่าอิสราเอลไม่ยอมสหรัฐก็ปล่อยให้อิสราเอลโจมตีกาซาอิหร่านไม่ยอมอีกเริ่มวุ่นวายแล้วแต่มันยังพอคุยกันได้ก็ดูได้จากอิหร่านโจมตีต้องแจ้งให้กับสหรัฐทราบแบบล่วงหน้าอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านก็ห้ามโจมตีโครงการนิวเคลียร์กับคลังน้ำมันมันเป็นแบบนี้นะครับพวกซาอุคูเวตบาฮาเรนกาตาร์ UAE โอมานก็นั่งกินไอติมดูอย่างมีความสุขเมื่อเห็นศัตรูสู้กันเองอยากให้อิสราเอลจัดการราบคาบอิหร่านด้วยซ้ำเพราะว่าอิหร่านคือเสี้ยนหนามอันนี้ถ้าใครไม่รู้ที่มาที่ไปก็จะวิเคราะห์ว่าอาหรับจะมารุมอิสราเอลมันจะไปรุมกันทำไมล่ะครับอยากช่วยอิสราเอลด้วยซ้ำเพราะถ้าไม่มีอิหร่านอาหรับจะสบายมากขึ้นอิสราเอลไม่ได้มายุ่งกับอาหรับแต่ว่าอาหรับก็ไม่ได้ชอบอิสราเอลแต่ว่าอิหร่านเป็นภัยมากกว่าสหรัฐต้องบริหารสถานการณ์แล้วนะครับ การเลือกตั้งของสหรัฐยังไม่ออกแต่ว่าอิสราเอลมีการขยับแล้วรอการมาของโดนัลด์ ทรัมป์หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เบนจามินเนทันยาฮูเป็นนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลสั่งปลดโยอาฟกันลันซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลเหตุผลไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่ามันเกี่ยวกับความไว้วางใจถ้าให้แอดมินวิเคราะห์ก็มาจากการโจมตีอิหร่านที่มันเบาเกินไปรัฐมนตรีกลาโหมไปฟังสหรัฐมากไปซึ่งเนทันยาฮูเป็นสายเหี่ยวอยู่แล้วและรัฐบาลของอิสราเอลเป็นฝ่ายขวาซึ่งคาดหวังว่าการโจมตีอิหร่านต้องหนักโลกตะลึง เพราะว่ารอโอกาสนี้มามากกว่า50ปีแต่ว่าการโจมตีจริงๆมันเบามากมันพอกระเทินเหมือนที่แอดมินได้ว่าไว้ว่าถ้าไม่ทำลายโครงการนิวเคลียร์มันก็ไม่แล้วใจรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลบอกว่าจะโจมตีใหญ่ทุกคนคาดหวังมากพอออกมาป๊อกแป๊กมีคนไม่พอใจอยู่แล้วที่ผ่านมาไม่ปลดเพราะยังไม่แน่ใจว่าโดนัลด์ ทรัมป์จะชนะพอมีการเลือกตั้งปุ๊บมีแววว่าทรัมป์จะชนะอิสราเอลปลดรัฐมนตรีกลาโหมไว้รอแล้วนะครับ เพราะว่าโดนัลด์ ทรัมป์หมายหัวอิหร่านไว้แล้วมีข่าวว่าอิหร่านอยู่เบื้องหลังการลอบจัดการทรัมป์อิสราเอลคงหวังคุยกับทรัมป์เรื่องโจมตีอิหร่านอีกรอบคราวนี้เป้าหมายใหญ่แน่ปูทางไว้ก่อนแล้วตอนนี้อิสราเอลลุ้นให้อิหร่านโจมตีอีกรอบก็คงไม่สกัดปล่อยให้เสียหายบ้างหาความชอบธรรมในการโต้กลับอีกครั้งอธิบายว่าโดนัลด์ ทรัมป์สนับสนุนอิสราเอลมากกว่าพรรคเดโมแครตของโจไบเดนซาอุดิอาระเบียกับ UAE ชอบทรัมป์มากกว่าเพราะว่าสนับสนุนในการปราบปรามฮูตีในสมัยทรัมป์เป็นประธานาธิบดีอนุมัติขาย F-35 ให้กับ UAE อนุมัติขายยุทโธปกรณ์ให้กับซาอุแต่ว่าพอโจไบเดนมาสั่งยกเลิกทั้งหมด ถ้าโดนัลด์ ทรัมป์ชนะอิหร่านมีหนาวแต่ไม่ถึงขั้นถูกลบออกจากแผนที่โลกแต่ว่าเสียงจะเบาลงไปเยอะก็ต้องรอดูต่อไปถ้าทรัมป์มาอิสราเอลมีเฮเตรียมการโจมตีอิหร่านได้เลยไม่มานิ่มนวลเหมือนเดิมแน่